กด sub ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไงคะ
กด sub ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไงคะ
กดทำไมอ่ะ
กดเพื่อให้กำลังใจ พี เอส อ่างศิลาเขาค่ะ
That's how I know that I'm unstoppable.
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้วันนี้เราอยู่กับพี่ธเนศนะคะพี่ธเนศทำงานอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
อตทครับผมสถานีควบคุมก๊าซ
เขาหินซ้อนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะก็คุณพี่ดูรถจากทางไหนคะ
ผมดูรถจากทางพวกทาง Facebook ครับผม Facebook ใช่
เป็น ทางเพจเนาะดูกี่วันถึงได้ตัดสินใจ
ใช่เพจ Facebook ก็ดูไปหลายวันครับเป็นอาทิตย์แต่ดูเรื่อยๆเพราะมันมีเยอะไงมันมีหลายที่ใช่ไหม
อ๋อ ดูเรื่อย
หลายที่หลายหลายหลายเนี่ยหลายเออหลายเต็นท์ก็ดูมันจะมีแบบไอ้โปรโมชั่นนู้นโปรโมชั่นนี้ใช่ไหมเออ
ๆค่ะ แล้วของเราดีสุดใช่ไหม
ใช่ไหมเออก็เลือกก็ดูก็คุยคุยคุยน้องมิ้นคุยนะ
อ่า ค่ะ อ่าคุยกับน้องมิ้นไว้ด้วยนะคะแล้วทีนี้ก็เจ้าหน้าที่มาจัดเนาะ
อ่า ใช่ได้เซลเซลใช่ อืม
จัดที่นี่
ใช่ใช่นี่
ใช้เวลากี่วันที่อนุมัติ
ที่เสร็จแล้วนะก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์มั้งไม่เกินอาทิตย์อ่ะ
ไม่เกินอาทิตย์
ที่รอนะที่ที่รอนะ
ใช่ติดติดช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมอ๋อ
ที่รอ ใช่ใช่ใช่ติดด้วยแหละ
ถ้าติดช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะช้านิดนึงเนาะปกติก็สามวันนะคะแล้วก็มาจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะแล้วก็วันนี้เราเอารถมาส่งนะคะ
ไม้หมด ทุกอย่าง ทุกอย่าง <laughs>
อยากให้พี่ณเนศบอกอะไรกับเพื่อนๆที่กำลัง
บอกอ๋อถ้าเกิดนะไม่มีรถใช้ก็ไปดูรถที่ อะไร พี เอส ใช่ไหม พี เอส อ่างศิลาได้ครับผมในในเพจ
<laughs>
Facebook มีครับผม
ค่ะโอเค
กด ดูติดต่อสอบถามได้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม